สวัสดีครับทุกคนผ่านไปแล้วนะครับสำหรับนัดแรกของไมเคิลคาริกนะครับหรือพี่ประหลัดของเรา นะครับคุมทีมนัดแรกเปิดบ้านเจอซิตี้นะครับ ยิงไป 2-0 นะครับ 2-0 พูนสวัสดิ์จริงๆควรจะ 3-0 นะครับจริงๆควรจะมากกว่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันแต่ว่าไหนจะโดน VAR ลิฟไปไหนจะชนเสาชนคานนะครับแต่ถือว่าเป็นฟอร์มที่ไฉไลนะครับคราวนี้วันนี้เรามาคุยกันว่า เกิดอะไรขึ้นทำไม มันเหมือนคนละทีมกับทีมของรูเบน นะครับ อย่างแรกแน่นอนระบบแน่นอนแต่จริงๆมันมีลึกกว่านั้นที่สิ่งที่ไมเคิลคาริกหรือพี่ประหลัด สร้างความแตกต่าง กับรูเบนอาโมริมนะครับ มันมีความแตกต่างมากกว่านั้นนอกจากระบบนะครับ พูดง่ายเลยก็คือเรื่องจิตวิทยานะครับการบริหารจัดการคนนะครับการเข้าถึงคุณอาจจะเห็นว่า จังหวะลูกพี่คาเซกระโดดขี่หลังตีอกชกตัวเลยมันมีความสนิทกับเพื่อนร่วมกับลูกทีมนะครับจริงๆมันมีหลายคลิปนะว่าที่แฟนบอลถ่ายไว้นะครับไมเคิลคาริกค่อนข้างสนิทกับลูกทีมนะครับกับไมนูก็กอดกันกลมกับบูโน่กับทุกคนมันดูแล้วเป็นสัญญาณที่ดีนะมันเป็นสัญญาณที่ดีกว่ายุครูเบนที่ เจอกันกี่ครั้งหลังๆก็ส่วนมากจะ เหมือนอารมณ์เหมือนคุยกันแบบเฮ้ยไม่เข้าใจแผนหรือไม่เข้าใจอะไรอะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะครับนี่เหมือนทุกคนเป็นธรรมชาติ โอเคงั้นเรากลับมาคุยหลักๆคือแผนนะครับแผนที่เปลี่ยนจากความยุ่งยากซับซ้อน เป็นความง่าย แต่แยบยลแต่แอบความแยบยล และมีประสิทธิภาพของไมเคิลคาริก แผนที่นักเตะ แทบทุกคนนะครับคุ้นเคยอยู่แล้วก็คือ หลังสี่ระบบหลังสี่แต่ข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนได้ แต่ formation ของคาริกนัดนี้เนี่ยมันเป็นที่ผมเห็นมันเป็น 4-2-3-1 นะครับ 4-2-3-1 คือคู่เซนเตอร์เนี่ย แฮร์รี่แม็กควายนะครับกับหายเจ็บกลับมายืนคู่กับลิชาผมว่าคู่นี้ลงตัวนะเพราะว่า ลิชาคอยเก็บคอยตันคอยเก็บคอยดักจังหวะเพราะลิชามีความเร็วมีความคล่องตัวตัวเล็กและมีความดุดัน ส่วนแม็กควายเนี่ยคอยเก็บลูกกลางอากาศ คอยดักเก็บนะครับซึ่งสอดประสานกันได้ค่อนข้าง ลงตัว perfect นะครับมีทุลักทุเลบ้างแต่ก็เอาอยู่นะลูก และมีประโยชน์มากลูกแรกที่ได้ประตูจากการสวนกลับก็มาจากการสกัดของแม็กควาย นะครับจนนำไปสู่ประตูนะครับ ส่วนแบ็ค ก็แบ็คขวาก็ไม่มีใครนะครับมาซาวียังไม่กลับมาก็ต้องเป็นดาลั่วไปก่อนนะครับส่วนแบ็คซ้ายก็โอเคแน่นอนเบอร์หนึ่งก็ลุคชอตอนนี้นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจ คือแดนคู่กลาง ไมเคิลคาริกเลือก คอบบี้ไมนู คู่กับลูกพี่คาเซ ลูกพี่คาเซเข้าใจว่าลงอยู่แล้วแต่เขาไม่เลือกอูกาเต้เขาเลือกคอบบี้ไมนู เพราะอะไร เพราะเขาซื้อ ความ เขาซื้อคลาสของคอบบี้ไมนู เขาซื้อลูกจังหวะแก้ press จังหวะเก็บบอลของคอบบี้ไมนูเขาไม่ซื้อความดุดันของอูกาเต้ อันนี้นี่เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเขาตัดสินใจถูกเพราะอะไร เพราะเขารู้ว่ากลางซิตี้เนี่ย รอบจัดมีแต่ตัวจัดๆถ้ายิ่งเอาอูกาเต้มามันจะยิ่งมั่ว ก็จะยิ่งวิ่งเป็นลิงแต่ถ้าเอาคอบบี้มาเนี่ย มีจังหวะแก้ press แต่ไม่มีจังหวะแก้ press สวยๆเพราะคอบบี้เป็นสไตล์นิ่งเก็บบอล คล้องออกมาแก้ press ซึ่งจุดนี้คิดถูกพอผสมผสานกับลูกพี่คาเซลูกพี่คาเซโอ้โหนัดนี้นี่ ขึ้นหม้อสุดๆทั้งลุกทั้งรับโอ้โหมีจังหวะแบบ ดักบอลสวยๆจังหวะ tackle สวยๆจังหวะลูกที่ติดตาผมเลยเนี่ยคือลูกที่สไลด์ไปล้วงจากเท้าฮาแลนด์มาสไลด์อ้อมหลังไปล้วงจากเท้าฮาแลนด์มาตรงหน้ากรอบเขตโทษโอ้โหลูกนี้ต้องคาเซเท่านั้นนะครับผมยังพูดกับเพื่อนๆที่นั่งดูบอลนะต้องคาเซเท่านั้นคนอื่นทำไม่ได้ลูกแบบนี้นะครับ คู่กลางลงตัว ความสนใจอยู่ที่แผงหน้า คาริกเลือกที่จะ drop เบนจามินเชสโก้ที่ยิงมา2นัด3ประตู1เลือกที่จะ drop คุนย่า2ที่เป็นตัวแบกในขณะที่ตอนที่เอมโบโมกับอามัดไปเอฟคอน คุนย่าเป็นตัวแบกเลือก drop 2คนนี้ และเอาตัวที่เพิ่งกลับมาจากเอฟคอนอย่างเอมโบโมและอามัดลงเป็นตัวจริง เอมโบโมเล่นหน้าเป้า เอาอามัด เล่นทางขวาดอกูเล่นทางซ้ายให้บรูโน่เป็นเบอร์10ตรงนี้มันมีความแยบยลอยู่ของคาริกนะครับใน formation นี้เนี่ยมันหมายถึงอะไร มันหมายถึง ริมเส้นสองข้างทั้งอามัดทั้งดอกูเคยเป็นอะไรมาก่อนครับ เคยเป็นแบ็คมาก่อนในยุคของรูเบน เพราะฉะนั้นเวลาจังหวะเกมรับสองคนนี้ลงมาช่วยดาลั่วกับ ลุคชอได้เป็นเหมือน double back มีแบ็คสองตัวซ้อนกันฝั่งละสอง เกมรับเกมลุกสองคนนี้มีความเร็วจัดจ้านตะบึงขึ้นไปได้ ตะบึงขึ้นไปซึ่งมาจากซึ่งเขาเน้น game plan เนี่ยเขาเน้นรับและโต้กลับอยู่แล้วแต่ไม่ได้รับแบบรถบัส รับแบบโต้ได้เร็วข้างบนเอาตัวเร็วเขาไม่เลือกเชสโก้ เพราะว่าเชสโก้ไม่ใช่ตัวเก็บบอลได้เชสโก้เป็นตัวเข้าฮอตมันเหมาะสำหรับ เราเล่นเกมลุกซึ่งคาริกเขารู้อยู่แล้วว่าเล่นกับซิตี้คุณไม่ได้เล่นเกมลุกหรอก ถูกไหมครับซึ่งนี่การตัดสินใจที่ถูก ทำไมก็ถึง drop คุณย่า คุณย่าเป็นสไตล์ที่เก็บบอลพาไปกับตัว แต่ไม่เหมือนเอมโบโมเอมโบโมจังหวะวิ่งสอดจังหวะจบได้แต่เอมโบโมจะไม่ใช่แบบกระชากลากเลื้อย แบบคุณย่า คุณย่าจะเก็บบอลม้วนคล้องเก็บบอลคล้องบอลเยอะซึ่ง เขาน่าจะมองว่า ถ้าคล้องแล้วเสียเนี่ย เพื่อนก็เหนื่อยจังหวะเกมจะเสียจะสะดุด game plan เขาไม่ต้องการแบบนั้นเขาต้องการโต้แบบ1 2 3 4ถึงหน้าประตูยิง1 2 3ยิง ดูจากลูกที่ได้ประตูได้ใน game plan มันคือแบบนั้น เขาก็เลยเลือกแผงบนเป็นตัวจี๊ดจ๊าดไม่ต้องม้วนไม่ต้องเก็บบอลไม่ต้องอะไรมากมายคือสวนเอาไว้สวนอย่างเดียวทะลุแล้วทำ 2-3 จังหวะทำทะลุ 2-3 จังหวะทำซึ่งก็ได้ผลดูจากจังหวะได้ประตูแรก นะครับ จังหวะได้ประตูแรกแม็กควายสกัดออกมา เอมโบโมลงมา ล้วงเก็บได้ บูโน่รับช่วงต่อขึ้นมาเป็นแผงเลยนะ4คนขึ้นมาเป็นแผง4คนตาม formation ที่วางแผนไว้เป๊ะที่ขึ้นมาซ้ายดอกูวิ่งตามมา เอมโบโมวิ่งตามมาตรงกลางบูโน่ได้บอลขวาอามัดกัน formation นี้เลยขึ้นมาแบบเป๊ะตามแผงตามแผน มาทั้งแผง และเล่นกันแบบรู้ใจรู้เกมเอมโบโมตอนแรกอยู่ทางขวาวิ่งสลับไปทางซ้ายเพราะทางขวามีอามัดอยู่แล้วเพิ่ม choice ให้บูโน่และเพิ่มและทำให้กองหลังพะวง ลูกนั้นเนี่ยผมนั่งดูถ่ายทอดสดกับทีมงานกับเพื่อนๆอยู่เนี่ย ถึงก็ตะโกนออกมาอย่าไปขวานะ ต้องไปเอมโบโมเท่านั้นแนวลึกเท่านั้น ซึ่ง แผงหลังซิตี้ก็พยายามจะบังคับให้บูโน่ทำแบบนี้ถ้าใครเห็นนะครับแผงหลังซิตี้พยายามจะบีบมาทาง เอมโบโมเพื่อบังคับไกลๆให้บูโน่เนี่ย จ่ายออกขวาเมื่อจ่ายออกขวาแล้วพื้นที่มันจะแคบขึ้นเพราะอามัดถนัดซ้าย อามัดยิงเลยไม่ได้อยู่แล้ว ถ้ายิงเลยก็ประสิทธิภาพต่ำถ้าออกขวาถึงอามัดเมื่อไหร่อามัดต้องล็อกต้องอะไรทั้งจังหวะมันจะเสียเขาอ่านแบบนั้น แต่มันคือคลาสของกัปตันหนวดมันคือคลาสของบูโน่นะครับซึ่งลูกนี้ถ้าไม่ใช่บูโน่ผมว่าก็ทำไม่ได้ นี่คือประโยชน์ในการที่เอาบูโน่เล่นเบอร์10เพราะบูโน่ไม่ต้องเสียแรงไปกับเกมรับ เกมรับมี2คนแล้ว บูโน่วิ่งมาด้วยกำลังขาที่ฟิตเปรี้ยไม่ป้อแป้เหมือนเมื่อก่อนถ้าเมื่อก่อนใครสังเกตนะครับยุครูเบน บูโน่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลง เวลาจังหวะมาเกมลูกบูโน่ก็จะป้อแป้ละจังหวะน้ำหนักไม่ได้บางยิงแป๊กมาแต่ลูกนี้เป๊ะทุกอย่างวิ่งมาแรงอย่างดีจ่ายน้ำหนักทิศทางเป๊ะสุดๆเอ็มบูโม่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยก้มหน้ายิงอย่างเดียวเหมือนลูกซ้อมเลยนะครับ นี่คือเกมสวนกลับที่มีประสิทธิภาพได้ลูกที่1ลูกที่2ก็มาจากการสวนเหมือนกันคุณย่าเขาเปลี่ยนคุณย่าลงมาครึ่งหลังเนี่ยนี่ก็เป็น game plan ของคาริกเหมือนกันนะผมมอง ครึ่งหลังคาริกเขาเปลี่ยนคุณย่าลงมาแทนเอมโบโม เหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้ คุณย่าเป็นสไตล์เก็บบอลกระชากลากเลื้อย เขาเอาลงมาในตอนที่ท้ายเกมซิตี้อ่อนด้อยแรงแล้วนักเตะซิตี้เบาแรงลงแล้วไม่ฟิตปังเหมือนแรกๆแล้ว และลูกที่2ก็มาแบบนี้คุณย่าลากไปเปิดมา เรียกง่ายๆว่านักเตะซิตี้โดนนวดมาแล้วเอาคุณย่าฟิตเอามาลากมาแล้วคุณย่าก็ได้ assist จริงๆควรจะมี2 assist ด้วยซ้ำแต่ลูกที่2ล้ำหน้า นะครับ นี่คือ game plan เอาเมสันเมาส์ลงมาแทนบูโน่ไม่เอาเชสโก้ไม่เลือกเชสโก้ เพราะเขายังยืนยันแผนเดิมว่าไม่ต้องการ ตัวเข้าฮอต เขาต้องการตัวสวนกลับเท่านั้นเอาเมสันเมาส์ลงมา และตำแหน่งแดนหน้าสลับกันได้หมดเห็นไหม เมสันเมาส์ก็ยิงได้แต่ดันโดน VAR ริบอีกแล้ว game plan ของคาริกแค่นี้เอง วางง่ายๆระบบที่นักเตะคุ้นเคย ใส่รายละเอียดลงไปใน formation นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง ไม่ต้องทำอะไรเล่นกับซิตี้ก็ต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวอย่าไปบุกใส่รับและรอสวนสวนยังไงให้ได้ประสิทธิภาพก็ตามนั้นเองมี double back 2ตัว ในเกมรับในเกมรุกตะบึงขึ้นไปทุกตัว ไม่มีตัวทำเสียบอลไม่มีตัวเข้าคอร์สไม่ต้องมีแต่ตัวโต้ตัวจบ แค่นั้นเอง ใช้ประสิทธิภาพของนักเตะเต็มที่แบ็คไม่ต้องเติมถ้าใครจะเห็นนะครับแบ็คดาลั่วกับลูกชอแทบจะไม่เติมเลยแบ็คไม่ต้องเติม แบ็คก็ทำหน้าที่ของแบ็คเซนเตอร์ทำหน้าที่ของเซนเตอร์คู่มิดฟิลด์ตรงกลางคาเซมิโร่กับคอบบี้เมนูก็ทำหน้าที่ของเขา เล่นเกมรับแกะบอลออกมา บูโน่ไม่ต้องอะไรมากบูโน่อาจจะมาช่วยไล่แต่หน้าที่หลักของบูโน่คือทำเกมรุก ไม่ต้องมาแบกเกมรับ แค่นั้นเอง ผลการแข่งขันมันก็มาแล้วนักเตะก็ดูเป็นธรรมชาติ แล้วบรรยากาศในทีมก็ดูดี มันไม่เห็นต้องไปทำอะไรยากเหมือนรูเบน คาริกไม่ได้เก่งกว่ารูเบนแต่แค่ เขาไม่ทำเรื่องยากเหมือนรูเบน นะครับ สุดท้ายก็ แสดงความยินดีเราขึ้นที่5นะตามหลัง top four แค่1คะแนน นะครับ ตอนนี้ก็รักษาโมเมนตัมไว้แค่นั้นว่าให้ยืนระยะแบบนี้ให้ได้จนจบฤดูกาลนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ มิดฟิลด์ไอดอลของผมเองไมเคิลคาริกนะครับทำทรงนี้ต่อไปผมว่าดูดีมีอนาคต ลุย